สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแอดในช่วงแรกค่ะของมือวันที่ 18 ค่ะเดือนกันยายนนะคะปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางค่ะจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะสำหรับแนวทางของพระอาจารย์ค่ะงวดที่ผ่านมานะคะเข่าของน้องกุมารทองโทนี่น้องกุมารทองโทนี่ให้วิ่งหานะคะแนวทางเขามาเป็น58ตรงๆค่ะแล้วความฝันของพระอาจารย์เขามาเป็นตัวตาเลน58นะคะพี่น้องเด้อ เอาเมื่อนี้นะคะพระอาจารย์เล่าว่าโทรมาวางแนวทางแล้วนะคะพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 1 ตุลาคมค่ะแนวทางของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันนะคะพระอาจารย์
เจริญพรอีลาและที่ทั่วประเทศ
ค่ะ
เป็นไงถูกหวยไหม58ตัวนี้
โอ้ เต็มๆเนาะค่ะพระอาจารย์
ตัวนี้ให้อีกแล้วตัวนี้ให้อีกแล้ว
โอ้ เท่านี้มาหรอบ่คะ ค่ะ
อันนี้เอาเลยน้ำมนต์กับตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เอาเลยน้ำมนต์เขียนโลกไว้การเสียเวลามันจะเคลื่อนมันจะคลอนมันจะคลาย
ค่ะ มีตัวใดแน่คะ
เอาเร็วเขียน
มีตัวใดแน่คะคะมีตัวใดแน่
ลูก น้ำมนต์062
062ค่ะ
90
90ค่ะ
01
01ค่ะ
เป็นนั่นแหละแล้วก็62
แล้วก็62ค่ะ
6226กลับเลยเด้อ
ค่ะ
เอาเลยตัวนี้
ค่ะ
ตัวนี้แม่นลูกหลังหน่อย
ค่ะ
ตัวนี้งวดนี้มันให้8เด้อลูกเด้อ
ค่ะ
ดี ตัวนี้ให้018
018ค่ะ
81
81ค่ะ
19เอา
19ติคะ ค่ะ
มันให้วิ่ง1กับ8นะงวดนี้
วิ่ง1กับ8ค่ะ
1กับ8แค่นั้นแหละ
ค่ะ
ในตัวนี้ชัวร์เลย รับประกัน
ค่ะ
กับเลขน้ำมนต์ก็ผิดบ้างถูกบ้างเนาะ
ค่ะ
ธรรมดา
ค่ะ
เมื่อกี้ก็หลัก5ก็มาแล้วเนาะ
ค่ะ
หลัก6ก็มา งวดนี้มันได้062ลูก
ค่ะ062
เอากันสามตัวอีกตัวหนึ่งลูก
กันชุดน้ำมนต์บอกคะ กันชุดขันน้ำมนต์บอกคะหรือกันของโทนี่คะ
กันน้ำมนต์นะ
จ้า
ดูมันมา6 8 5เอ้า
685ค่ะ 3
ตัวนี้ให้8นะ
ค่ะ
ต
โทันี่
วนี้ให้8
วิ่ง8กับ1 แม่นบ่คะ
เป็น 8กับ 1นะ
จ้า
เดิน8กับ1
ค่ะ
มันจะ ตรงอีกไหม
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ตรงเป๊ะเลยลืมโชว์อันเก่าเด้อลูกเด้อ
ค่ะ
โชว์เบอร์เก่าอย่าไปทิ้งถ้าถูกอย่าไปทิ้งนะ
ค่ะ
โชว์เบอร์เก่า แต่รูป เห็นไหมรูป
ไม่เห็นค่ะดูบ่เห็นเลยหาไหนก็หาบ่เห็นค่ะ มันลบแล้วค่ะก็หน่อยบ่รู้สิไปหาหม้องใดมันลบแล้ว
ที่ หันหลังว่าเทกระเป๋าซื้อนะ
มันหาบ่เห็นค่ะ
500 คูณ 500นะ รูปนั่นแหละ ในคลิปน่ะ
มันหาบ่เห็นพระอาจารย์มันหาบ่เห็นขน่อยลบแล้วขน่อยเคยบอกพระอาจารย์ว่าเดี๋ยวพระอาจารย์นี่ขน่อยทวนกันนะคะ
เห็นไหม เห็น
เดี๋ยวขน่อยทวนตัวเลขก่อน
แค่นี้เลย
ทวนตัวเลขข้าวหนึ่ง
แค่นี้เลย เนาะ
อันพระอาจารย์เดี๋ยวเด้อขน่อยทวนตัวเลขข้าวหนึ่งกันเด้อ อันเลขขันน้ำมนต์มี685นะคะ062 90ค่ะ01 6226ค่ะ
กันอีกตัวหนึ่งสามตัว602ลูก
602ค่ะ
มีน้ำมนต์ชัวร์เลยน้ำมนต์สามตัว
จ้าแล้วก็ของน้องกุมารทองโทนี่นี่
ที่กำนองเลยตัวนี้
กุมารทองโทนี่นี่วิ่ง8กับ1นะคะ
ไปกับหนึ่งมันให้กันหนึ่ง
มันน้องกุมารให้018 81กับ19ค่ะ ค่ะอาจารย์
ระวัง 118 19ชัวร์เลยคือบนตีล่างด้วยไอ้สี่
ค่ะ
วันเมื่อกี้มันก็ให้ถูกนั่นเลยเนาะ
ค่ะ
ตัวเดียวไม่ต้องกลับอันนี้ก็ไม่ต้องกลับหรอวะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ต้องกลับ จะใครกลับก็ได้ดิที่รถเตรียว
จ้าได้ค่ะ
สองตัวเลขท้ายสองตัวสามตัวสองตัวถูกแน่นอน
ค่ะ
รับประกัน1,000,000%
จ้า
ไม่ผิดหวังสำหรับซีได้กินหมูกระทะอีกแล้ว
ค่ะ
เมื่อกี้ตัวนี้ให้58ไม่ต้องกลับ
เออตรงๆนะคะอาจารย์
โอ้แม่นแต่ฝันว่าจับปลาลืมใส่85เนาะ
แม่นค่ะ
ฝันแม่นเนาะแน่เนาะ
ฝันแม่นค่ะ
แต่หลวงตาฝัน เดี๋ยวรอเลขฝันอีกเทื่อหนึ่งเนาะเนี่ยเนาะ
ได้ค่ะ
ไกลๆเนาะ
ค่ะได้ค่ะ
เลขฝันอีกเทื่อหนึ่งอันนี้เลขตัวนี้กับเลขนำบนก่อนแล้วโลก
จ้ะ ได้ค่ะอาจารย์
เอาแค่นี้เลยลูกนะ
จ้า
ขอให้รวยขอให้รวย
ค่ะ
ที่ดูที่ชมก็กดไลค์กดแชร์กด ลิงก์ให้ ลาด้วย รับประกันคุณภาพอาจารย์กุมารทองมาแล้วไม่พลาด
ค่ะ
กินก๋วยเตี๋ยวกินหมูกระทะรอเลย
ค่ะ
เมื่อกี้ก็ให้นอนรอเลย นอนรอรับเงินเลยว่างี้นะ
ค่ะ ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
แม่นบ่เนี่ย
แม่นค่ะ
แต่ยอดดูถึงจะไม่กี่วิว207คนก็ คนที่ยกมือโป้ให้ต้องใส่ถูกอ่ะ
เออ
มีแต่พระเลยยกมือโป้ให้เพื่อนจะเป็นเยอะแยะ
ค่ะ
อาจารย์กุมารทอง แถวบ้านก็ถูกหมดบ้านแหละ
จ้ะ
ถูกลอตเตอรี่หลายใบอยู่
ค่ะ
10 กว่าใบ10 กว่าใบอยู่เรียง
จ้าอาจารย์
ลอตเตอรี่
ค่ะ
58
ค่ะ
ไม่ผิดพลาดไม่ผิดหวัง FC ทั่วประเทศไม่ผิดหวัง วันประจำวันที่1 ตุลาคม รอรับเงินเดือนเปิดเทอมใหม่เลย
ค่ะ
พอได้ ค่าลูกค่าไปโรงเรียนปลดหนี้ปลดสินให้
ค่ะ
อาจารย์กุมารทองปลดหนี้ปลดสินให้
ค่ะ
ให้โชคดีทุกคนเด้อลูกหลา
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยแค่นี้แหละลูกหลา
จ้า จ้ากราบนมัสการนะคะสาธุค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะสาธุค่ะ
รวยรวยรวย
ค่ะ
ตอนที่ยังรวยรอฟัง ฝันอีกเดือนหนึ่ง
ค่ะ
ใกล้ๆเดี๋ยวจะตบให้หลาเด้อลูก
จ้า ขอบคุณค่ะอาจารย์
เจริญพ
กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะค่ะ
รลาไปแล้วลูก รอรับเงินเลยรอรับเงินเลย
ค่ะ ค่ะ
นี่ตัวนี้กับเลขน้ำมนต์
ค่ะ ค่ะ
แม่
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้ค่ะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์เล่ามาวางแนวทางตองหวดเด้อค่ะพี่น้องเด้อก็มีแนวทางขันน้ำมนต์นะคะแล้วก็แนวทางของน้องกุมารทองโทนี่ค่ะพี่น้องคะเลขขันน้ำมนต์ค่ะ062 602 685 9001 6226นะคะส่วนน้องกุมารทองโทนี่ให้วิ่ง8กับ1ค่ะแนวทางมี018 81กับ19นะคะพี่น้องคะ ปะนี้นะคะ แนวทางของพระอาจารย์ค่ะ งวดที่ผ่านมานี่เขาของน้องกุมารทองโทนี่ น้องกุมารทองโทนี่ให้วิ่ง 5 แนวทางเขามาเป็น 58 ตรงๆนะคะ แล้วก็เขาแนวทางความฝันของพระอาจารย์ เขาตัวตัดเลน 58เด้อค่ะพี่น้องเด้อ นะจังใดก็อย่าลืมค่ะ แคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางต่องวดนะคะ แนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะ พี่น้องคะอย่าลืมนะคะเด้อนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณขอบคุณแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ พี่น้องคะฝากกดติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะ แนวทางจาก พระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะทั้งหมดทั้งมวลมื้อนี้มีเพียงซ้ำนี้ค่ะพี่น้องแอร์กสิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ